ขอขอบคุณนักๆครับ อันนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างต่างๆเปลี่ยนแปลงไปทุกยุคทุกสมัยจะไปยึดมั่นถือมั่นอย่างตึงมาได้ครับ อันนั้นคนเจียงใหม่เฮาถือกับมาเมินเนาะ เปิ่นฮ้องว่า ดำหัวปีใหม่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปพ่องในรูปแบบต่างๆมันก็เป็นธรรมดาอยู่เองครับในฟังไหวเตื้อยังไม่ได้ปั่นปอนเตื้ออู้อยู่ลูก <laughs> 718 ปี เจียงใหม่เขานี่นะ718 ปีก็ผ่านจะผ่านพ้นไปแล้วเจียงใหม่เมืองแก้วเวียงปิงรัฐาองค์มังลายพระเจ้าจอมกษัตราสหราชาสร้างเมืองใหญ่กว้าง เอาไว้ให้ลูกหลานสืบสานสืบส่งสร้างสืบต่อยอนานเพิ่มยศพระอูหขนคิงบลูกกว่า จาก การเวลาจากงอล้อมาเป็นรถอนาคตต่างหน้าเจริญมาถึงบัดนี้สนุกสุขเสริญบ้านเมืองเจริญไปทุกแหล่งล่าเนาะวันนี้ตัวอำนวยม่อนค่าก็จะได้ <laughs> ปั่นปอนลาเห็นแล้วเนาะเท่าแก่หลายๆเด้อแม่ล้าหลังแก้ว <laughs> ก็อยู่กันเตอแก้วจุมเฮา เนาะอายุวันนังสุขังบะเศร้าอปัจจโยหนตุสัพเพสัตตาสัตว์และมนุษย์เป็นเพื่อนทุกผู้ยิงใจปีนเอากำเนิดเกิดแก่เจ็บตายเขาฮือสบายเหมือนกันตัวหน้าอะเวลาหนตุอย่าได้เข็นฆ่าจองกรรมจองเวรก็แล้วอัปยาปชาหนตุคือปากาศแก้วจากการที่ได้เบียดเบียนอนีคาหนตุขอทุกท่านอยู่สุขเสถียรม่อนขอกราบเรียนไว้เพียงเต้าอีครับอายุวันโนสุขังพลังครับ ขอบคุณครับ นิมนต์